สวัสดีครับเจอกันแล้วนะครับ ปัญหาศัตรูพืชในนาข้าวนะครับตัวที่2นะครับก็คือรวมไปเลยนะครับก็คือปัญหาเรื่องของหนอนกอและหนอนม้วนใบคือพูดง่ายๆว่าก็คือเป็นแมลงปากกัดนะครับที่มีปัญหาสร้างปัญหาให้กับนาข้าวและมีปัญหากระทบกับผลผลิตเป็นอย่างมากนะครับผมเชื่อว่าชาวนาข้าวคงรู้จักกันดีนะครับสำหรับหนอนกอหนอนม้วนใบบางคนเรียกว่าไส้แห้งก็มีบางคนเรียกว่าไอ้หนอนห่อใบก็มีหรือว่าโรคใบขาวก็ดีนะครับตอนนี้เรามาทำความรู้จักนะครับว่าความเสียหายหรือความรุนแรงของมันแล้วเราจะมีวิธีป้องกันหรือกำจัดอย่างไรอาจารย์ครับเรามีวิธีในการที่จะดูวินิจฉัยนะครับระหว่างหนอนกอและหนอนใบและความรุนแรงของมันเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ก็ลักษณะนะครับของอาการที่ต้นข้าวแสดงออกมานะครับเอาพูดถึงหนอนกอข้าวก่อนนะครับแต่ว่าทั้งสองตัวเนี่ยเป็นผีเสื้อกลางคืนทั้งคู่ โดยที่หนอนกอเนี่ยนะครับเราจะพูดถึงหนอนกอเนี่ยก็จะมีอาการคือสองอาการที่เห็นได้ชัดคือหัวงอกที่เขาเรียกว่า ข้าวที่เราเป็นเส้นขาวๆออกมาเมล็ดมันให้ไส้แห้งออกมานะครับอันนั้นก็แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือถ้าเกิดว่าอันนี้เกิดระยะที่ออกรวงอะจะเกิดการหัวงอกแต่ถ้าเกิดระยะแตกกอเนี่ยเขาจะเรียกว่านี่ครับยอดอาการยอดเหี่ยว
ไส้แห้ง ครับ ยอดเหี่ยว
ใช่ครับ
ครับ
white head กับ dead heart ที่เขาจะชอบนิยมเรียกกันนะครับในหนอนกอข้าว แล้วก็ส่วนในความแตกต่างของหนอนห่อใบข้าวนี้
ครับ
ในหนอนห่อใบข้าวเนี่ยครับก็เป็นลักษณะที่จะเป็น เหมือนแบบว่า
ใบขาว
ใบขาวออกมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าระบาดรุนแรงเนี่ยก็จะเป็นใบแห้งไหมเลยแล้ว
ใบแห้งไหม้ไปเลย
ก็จะม้วนลงมานะครับ
ครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยโดยเฉพาะอย่างหนอนกอเนี่ยมันก็ทำให้ ตรงนั้นกอนั้นก็คือไม่สามารถที่ออกรวงได้
ครับ
มันก็ต้องมาแทงกอใหม่แตกใหม่ซึ่งทำการแตกใหม่เนี่ยมันก็ทำให้
แตกใหม่
รวงเนี่ยอาจจะออกไม่ทันกับชาวบ้านเขาไอ้รุ่นแรก
อาจจะไม่สมบูรณ์ด้วยครับ
ใช่กับสูตรที่2ถ้าเป็นหนอนห่อใบหรือหนอนม้วนใบข้าวเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ตัวใบเนี่ยไม่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงให้กันเร็วต้องมันทำให้
น้อยลง
รวงเนี่ยมันก็จะรีบไป
ครับ
นะครับรวงก็จะไม่เต็มเม็ด
โตไม่สมบูรณ์ว่างั้นเถอะ
เม็ดก็จะไม่เต็มรวงแน่นอนครับมันก็ส่งผลกับผลผลิตแน่นอนนะครับ รวงไม่สามารถแตกได้ไม่สามารถออกรวงได้รวงไม่สามารถที่จะเป็นเมล็ดเต็มได้นะครับก็ส่งผลให้ผลผลิตเสียหายแน่นอนและอย่างนี้เนี่ยครับเรามีวิธีในเรื่องของการป้องกันและกำจัด ด้วยการใช้สารเคมีอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็สารเคมีที่ตอนนี้ที่แนะนำนะครับก็เป็นสารพวกกลุ่ม2พวก
กลุ่ม2ก็คือ
ครับพวกฟิโปนิน
พวกฟิโปนินนะครับ
แล้วก็สารกลุ่ม15นะครับเครื่องยับยั้งการคราบนะครับ
15 ครับพวกยับยั้งการลอกคราบนะครับ โอเคแล้วก็มีพวกตระกูลพวกอีมาแมกติน
อิมาเมตินนะครับกลุ่ม6 อันนี้เราก็แนะนำนะครับ
กลุ่ม 6นะครับ โอเคแล้วมีสารในกลุ่มพวกอิโดสคาบ
อีดอกซักขาบกลุ่ม22ก็เป็นคำแนะนำเหมือนกัน
หยิบ โอเคแล้วมีกลุ่มคอเรนทา
คอยทันนิโพฟูเบนไดมาอยู่กลุ่ม28
กลุ่ม28ซึ่งพวกนี้ก็เป็นสารที่เขาเรียก ขั้นลำดับของความเก่งก็มีความแตกต่างกัน
ใช่ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4-5 กลุ่ม
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็จะมีความแตกต่างในของบางตัวเนี่ยก็จะเก่งหนอนกออย่างเดียว นะครับหรือบางตัวก็จะเก่งหนอนกอบ้างแต่เก่งหนอนม้วนใบบ้างนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยจากในอดีตเนี่ยที่นิยมกันใช้ก็คือสารในตระกูลพวกออร์แกโนฟอสเฟตเช่นตัวคลอไพริฟอสมาก่อนนี้โอ้โหดังมากนะครับแต่ตอนนี้ก็ได้ถูกนะห้ามนำใช้แล้วเพราะมันอันตรายมากกับผู้ใช้นะครับตอนนี้กลับมาดูเรื่องของการแนะนำกลุ่มฟิโปนินนะครับก็อีกตัวนึงก็คือตัวของอีมาเมตินนะครับก็อีกตัวนึงก็คือตัวกลุ่มคอเลนทานะครับซึ่งเป็นยากลุ่มใหม่แล้วนะครับอีกตัวนึงก็คือยับยั้งการลอกคราบนะครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยเป็นไงครับอาจารย์ที่จะควรจะใช้
โอโดฟอสเฟต ครับ ครับนิยมใช้กัน
สลับหรือว่าควรใช้ยังไงเลือกยังไงก่อนหลังครับอาจารย์ครับหรือขึ้นอยู่กับ ความเนียบในการทำนาข้าวของเรา
เวลาใช้เนี่ยเวลาเลือกการสลับเนี่ยครับก็เลือกสลับกลุ่ม ที่มีกลไกการออกฤทธิ์แตกต่างกันสารที่แนะนำไปส่วนใหญ่มีการทดสอบแล้วมีประสิทธิภาพในการควบคุมอยู่แล้วครับ
ครับแล้วช่วงเวลานี้เหมาะสมนะครับในการที่จะไปฉีดพ่นของหนอนกอเนี่ยคือควรจะเป็นช่วงระยะเข้าระยะไหนครับถ้าเป็นการป้องกันนะครับ
ถ้าเป็นการป้องกัน เราจะ ช่วงระยะเนี่ยคือด้วยความที่หนอนกอเนี่ยลงทั้งระยะที่แตกกอและระยะที่ออกรวง
ออกรวง
ใช่ครับเราก็ต้องดูเปอร์เซ็นต์เราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์การทำลายมากกว่าครับ โดยดูจาก10จุดเนี่ยถ้าเกิดเจอ1จุดเนี่ยคือ 10% เนี่ยเราจะเริ่มป้องกันกำจัดแล้ว
และระหว่างการป้องกันกับการกำจัดเนี่ยการเลือกการใช้สารเคมีแตกต่างกันไหมครับอาจารย์
เหมือนกันนะพี่
มันเหมือนกันนะครับโอเค
ใช่ครับแต่ว่าหมายถึงเราดูระดับการทำลายเป็นหลักแล้วค่อยป้องกันกำจัด
ครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคำแนะนำของอาจารย์เนี่ยก็คือจะแนะนำในร้านกลุ่มแตก ต่างๆที่มีการใช้อย่างได้ผลในตลาดเองเนี่ยซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายกลุ่มนะครับแต่สิ่งที่ทางบริษัท ADAMA ที่อยากจะเสริมเพิ่มเติมนะครับที่เรามีแนะนำก็คือในการที่จะป้องกันกำจัดได้กว้างขึ้นและนานขึ้นเช่นนะครับในขานกลุ่ม15ก็คือยับยั้งกอลข้ามเนี่ยไปบวกกับสารในกลุ่มของอีมาแมกตินที่ชื่อว่าดามาตินเนี่ยนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันกำจัดหนอนกอและหนอนใดได้เป็นอย่างดีหรือจะใช้ตัวโนวาลอนไปบวกกับตัวอินด็อกซาคาบที่มีชื่อว่าไลทาทาในการที่จะป้องกันกำจัดหนอนกอหนอนใบก็ได้เช่นเดียวกันหรือแม้กระทั่งถ้าท่านนิยมที่จะใช้ยาที่มีราคาสูงขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นสารในกลุ่มของคอรันทานิริโพนะครับก็จะใช้โนวาโลรอนไปบวกกับสารกลุ่มนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือโนวาโลรอนไปบวกกับสารฟิโปนินก็ได้เช่นเดียวกันก็จะช่วยในการที่จะเสริมประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดหนอนกอและหนอนม้วนใบได้เช่นเดียวกัน ครับวันนี้ก็ได้พบกับทางแก้ไขในปัญหาเรื่องของหนอนกอหนอนม้วนใบข้าวแล้วเดี๋ยวพบกันตอนต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการกำจัด และป้องกันเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในตอนต่อไปครับ